รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเรื่องขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 จ่าสิบโทอนิวัฒน์ บุพศิริ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์ ปัจจุบันตั้งอยู่บ้านเลขที่ 157 บ้านเพิ่มหมู่ที่ 7 ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียน 184 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน เป็นสถานศึกษาขนาดกลางจัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ใช้แนวคิดในการบริหารแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานต่างๆ แบ่งการบริการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยใช้รูปแบบเพิ่มโมเดล และหลัก 4 ร่วม 3 ประสานร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาร่วมชื่นชมยินดี ประสานใจให้เป็นหนึ่งประสานสู่ความสำเร็จประสานประโยชน์เพื่อความภูมิใจร่วมกัน ร่วมกับการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4B5S โมเดลสู่ 6G องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดครูสอนประจำชั้นสำหรับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และจัดการเรียนการสอนแบบประจำวิชาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ตามระบบ SAT โดยมีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเป็นผู้ดำเนินร่วมกับครูประจำวิชา เพื่อความรวดเร็วในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพจัดประชุมครูทุกคนในทุกสิ้นเดือน เพื่อรับทราบนโยบายและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในการปฏิบัติงาน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโดยมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการวิเคราะห์ข้อมูลปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่นให้มีความเป็นปัจจุบันและตรงตามบริบทของโรงเรียน เน้นการบูรณาการทักษะชีวิตการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้และหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ นอกจากการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนแล้วยังมีการสร้างบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนครูนักเรียนและชุมชนอีกด้วย งานบริหารการศึกษาและงานนิเทศการจัดการนิเทศการศึกษา เพื่อหาแนวทางปรับปรุงการพัฒนาปฏิบัติงานดำเนินการสอนของครูการทำงานเป็นทีมการสร้างเจตคติที่ดีในการทำงานความร่วมมือในการแก้ปัญหา และยังคิดค้นนวัตกรรมที่ส่งเสริมและขับเคลื่อนการอ่านออกเขียนได้จากการดำเนินการดังกล่าวทำให้เกิดผลประจักษ์คือในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมานักเรียนโรงเรียนบ้านเพิ่มอรุโณอุปถัมภ์สามารถอ่านออกเขียนได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนกำหนดเป้าหมายการศึกษา จัดให้มีคณะกรรมการสถานศึกษานำระบบข้อมูลสารสนเทศมาใช้การบริหารงานงบประมาณแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ กำหนดกลยุทธ์สถานศึกษาขับเคลื่อนสู่มาตรฐาน โดยใช้รูปแบบเพิ่มโมเดล จัดทำแผนงานโครงการและกิจกรรม โดยมีปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ครูมีการจัดทำรายงานประเมินตนเอง มีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม เครื่องมือนวัตกรรมในการบริหารใช้เพิ่มโมเดล และหลัก 4B5S ในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้สภานักเรียนในการขับเคลื่อนและเป็นแกนนำการบริการชุมชนและเครือข่ายในด้านต่างๆ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้หลักเพิ่มโมเดลอย่างต่อเนื่อง และใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา หลักธรรมาภิบาลในการจัดการศึกษา ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีนายูงในงานวันครูประจำปี 2567 จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอนายูง และส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการเขียน เรียงความ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนโรงเรียน Banphoem Aruno อุปถัมภ์ โดยรูปแบบการนิเทศภายในด้วยวิธีการทางหลักภาษา 7 ขั้นตอน ได้แก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา บริหารงานแบบมีส่วนร่วมทั้ง 4 ด้าน บริหารงานวิชาการบริหารงานงบประมาณบริหารงานบุคคลและบริหารงานทั่วไปโดยแบ่งหน้าที่รับผิดชอบชัดเจนมีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่อย่างชัดเจน และมีการรายงานผลการดำเนินโครงการที่กำหนด องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้อง มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งปฏิบัติการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย